สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะกับ Narutohero ในเกม Watch Dogs มาลุยกันต่อเลยครับครับผม เฮ้ยไอโจดี้โทรมาฮะ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะผมเราไล่ตามโทเบสมาเพื่อเราจะขอรีโมทเพื่อบังคับสะพานนั่นนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือ shop ของโทเบสนี่เราสามารถให้มัน craft ของได้ด้วยนะครับผมก็แจ่มดีเลยนะครับอ่าแต่ตอนนี้เราไม่มีโมเทลแล้วนะครับผมโมเทลเจ๊งแล้วเราเพราะว่ามันมีกลุ่มพวกหนึ่งเออพวกของเดเมียนไล่ล่าเรานะครับผม โอเคเราต้องไปจุดภารกิจกันต่อเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะ ติดๆหารถแจมๆอ่านั่นไง แจมเลยขอยืมหน่อยนะ อืมอืมโอ้โทษโทษโทษแหมออกมาก็ชนเขาเลย นี่รถอะไรเนี่ย ซึ่งรถพวกนี้มันเกมนี้ไม่ไม่มีรถบอกยี่ห้อรถเลยเหรอเนี่ย
Opinion poll shows that people are rallying on the side of vigilante suspect Aiden Pearce.
อ่าอ่า
People are even offering to protect Pearce.
อื ม
However, Chicago P D warns that doing so could lead to criminal charges.
อื ม โอ้ อ่า ขับไปด้วยความไวครับอ่า เฮ้ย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 อุ้ยรถโหรถอุตส่าห์ซื้อมาแพง ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาเลยขโมยเข้ามานิสัยไม่ดี นี่โอ้โห เฮ้ยรถเราไม่เป็นไรเลยแต่รถเขาเปิดประทุนแล้วดูดิกระจายเกลื่อนรถเรายังสภาพแบบอือหือ อย่างเงี้ยครับรถนอกของดี ไปละเอออีกแปดร้อยเมตร โอเคซิ่งไปเลยแมกนัมคนละเรื่องแล้วไอ้ศาสตร์ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บซิกแซกนั่นแน่เฮ้ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเข้าซอกระหว่างกลางโอ้ยโดนเฉียด เอาละขับด้วยความเร็วใครช้าหลบไป รถเปิดประทุนเลย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเปิดหรือว่ากระโปรงรถมันเปิดอย่างนี้นะเพราะบางยี่ห้อรถจะเปิดกระโปรงอย่างนั้นนะฮะ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บดิฟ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 แน่ จะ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 โอ้โหรถเปิดเลยกระโปรงเปิด โอ้โหโชว์เครื่องใน อ่า ยา ดิฟอ่าโชว์โนยพังเออโทษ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 ฉันอ้าวฆ่าผู้บริสุทธิ์ด้วยเหรอไอ้ฆ่าตอนไหนวะ โอเคเราได้รีโมทมาแล้วโอ้โอ้โอ้อ้าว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  เฮ้ย โอเค เรามาลุยกับภารกิจนี้กันต่อเลย ดีหน่อยนะที่ poker face มันไม่อะไรมันมาก ไอเราก็เล่นไม่เป็นซะด้วย <laughs> เล่นแต่ป๊อกเด้งเป็นอีแก่กินน้ำ
The bunker. Claire's putting a lot of faith in this legend. And Tobias was pretty spooked by it.
ถ้าให้เล่นรอบนี้ โหเกมนี้ลำบากมากเลย
I'm not interested in the myth. But if it helps me get Nikki, then I'll use it.
โอ้โห รอจนมืดเลยใช่ไหมเนี่ย เหมือนให้เราไปไหนบ้างเนี่ย มาร์กไว้เยอะเหลือเกิน โอเค ทำการแฮ็ก อืม
Did you find Tobias?
I did.
เจอโทรไปยังได้ แล้วและ
We played poker,
พวกเราเล่นโป๊กเกอร์
had a nice talk.
แล้วเราก็คุยกันด้วยดีนะ
Say,
แล้วเขาพูดว่าไงบ้าง
Clara,
คา ร่า
it's real.
มันเป็นเรื่อง จริง
I told you.
ฉันบอกนายแล้ว บอกอย่าไปโดยไม่มีฉัน
Don't worry, I still have to restore the power, and then we have to find the entrance.
เดี๋ยวฉัน มานะเดี๋ยวฉันก็ได้ไป อย่ากังวลเลย เดี๋ยวฉันจะไป restore power หน่อยแล้วเจอกัน
See you soon.
อ่า ทุบทุบทุบ โอ้โห โอเคเข้ามาแล้ว ไปตรงนี้ก่อนละกัน ใกล้กว่านะ ต้อง activate สามจุดเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โห เป็นสีฟ้าไม่ใช่สีแดงคงไม่น่าเป็นไรมั้งใช่ไหม ยังไง เฮ้ย มีมอไซค์อุบาท เอ้ย วิบาท <laughs> แหม เอ ขึ้นไปไงวะเนี่ย ไม่มีทางขึ้นเลยเหรอ มันก็มีนะ เข้าไปไงเนาะ อะ นี่มันออดิโอ เฮ้ย เล ฉันขอโทษเรื่อง รถนะ ใครพูดใครเนี่ย หาทางขึ้นก่อนดีกว่า ปิดปิดปิด อืม อืม ลิฟต์ลิฟต์ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว โอเค มีลิฟต์อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเข้าไปข้างหลังก่อน โอเค ในนี้ไม่น่ามีศัตรูก็โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ดีหน่อยจะได้ไม่ต้องเข้าเน้น ลักลอบแอบ <laughs> แต่ปัญหาคือ หลังตรงไหนเนี่ย เข้าทางนี้อ่ะ เข้าทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว วนก่อนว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 น โอเค วนทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอะอะ โอเค ลงมา ฮึบอ่ะ โอเค กด Thank you อึ๊บปีนบันไดอืมฮึบปีน ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวนะถ้าจะ activate ยังไงดีวะเนี่ย ไอ้นี่ไง camera camera อันนี้คือเรานะฮะ อืม คาเมล่าตรงนี้ นี่ไง unlock unlock โอเค unlock มาแล้ว เปิดเข้ามาแล้ว เฮ้ย ระเบิด จะบ้าเหรอให้ระเบิดเหรอ จริงเด้ เฮ้ย มันให้เราผ่านไปหรือเปล่า ลองระเบิดแล้วกัน ดู เฮ้ยยังยังมีหน้ามาหัวเราะอีกนะไอเดน อุ้ยเกือบแล้ว ตึ๊ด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  ไอเดี๋ยวสะพานสะพาน อืมเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะลงยังไงไง <laughs> อืม activate อันแรก ฮึบ อื
One down,
ม
two to go.
โอเค ดาวไปหนึ่งเหลืออีกสอง ฮัลโหล
I just heard the generator kick on.
Gonna need more juice than this. Can you look for an entrance?
อื ม
Would Blume hide a place like this?
I hope there's a secret elevator.
ฮึบ อ่ะ
You pull a switch and the floor drops into a hidden base deep underground.
Underwater?
โอเคเดี๋ยวปีนก่อน
We're on an island.
อืม
Wishful thinking.
นี่ไงทางออก ฮึจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Up then. One of the buildings.
โอเค มอไซค์ อุบาท
Keep looking.
อืม อ่านิวอ๋อ มีรถคันใหม่ได้แล้วนะครับผม โอเค อืม เข้าไงเนี่ย นี่ เดี๋ยวหาทางก่อน หาทางไปยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอเค มีกรมขนส่ง ภารกิจนี้มันให้เรา มาเข้าดาวหรือไงเนี่ย เอ๊ะ อืม ดูสิ ฮึบ อ้าว โอเค ยก อ่า อืม ซ้ายขวา ทางไหนดี เอ๊ะ งงจ้ะ งงมากเลย ฮึบ อืม เอองงเลย งงเลย อืม ดูสิ ใช่ป่ะเนี่ย หรือไม่ใช่ โอ้ ไหนลองหาทางอื่นก่อน เออจุ๊บ อืม ดูจากที่ทำเลแล้ว โอ้ audio lock ปิดไป audio อยู่ฝั่งนู้น แล้วเราจะไปยังไงเนาะ เดี๋ยว skip ก่อน skip skip สิครับ skip สิครับ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน อันนี้เราจะไปตรงจุดอื่นแล้วฮะ เดี๋ยวเราดูก่อน อืม ไอ้รถเครนนี้เราบังคับได้ไหมเนี่ย อ่า ไม่น่าได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำรวจให้ทั่วก่อน สำรวจ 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 มันต้องไปทางไหน ด้านหลังหรือเปล่า ไหน ขับมอไซค์ไปดูซิ ง่าอืม ฮึบ จะไปยังไงนะ เกมนี้ของพระเอกเราว่ายคงว่ายน้ำไม่ได้มั้ง อืม ปีนไม่ได้หรอก เอ๊ะแล้วไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไง ลองปีนดูสิ ไม่ลองไม่รู้อ๋อไม่ได้ อืม มีจุดเหินไหมเนี่ย เหมือน จี ที เอ ไงครับ เหินเข้าไป อ้อ เกมนี้มันกระโดดไม่ได้นะหมายถึงแบบกระโดดแบบเฉยๆตามปกติอ่ะ อืม มันให้เราทำอะไรเนาะ เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ไหมเนี่ย เออน่าจะได้แหละ เอเอเอ อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ ผมกำลังหาทางอยู่ อืม โอเค ยก ไปพร้อมแมงกะไซ อืม เอ้ยเดี๋ยวนะ ปีนได้ไหมเนี่ย ฮึบอ่ะ ปีนได้ด้วย อืม ตรงนี้ เฮ้ย เสียงเรืออ่ะ อึ๊บ ฮึบจุ๊บ อ่ะ เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้ว โอเค เกมมันก็ทำให้เราดีอย่างนึงคือเราไปให้ให้เราเป็นคนช่างสังเกตนะฮะ อ่า โอเค อันล็อก โอเค อ้อมอ้อมอ้อม เป็นภารกิจที่ <laughs> ใช้การสังเกตเป็นหลักอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเค อยู่ตรงนั้นสินะ คาเมล่า ดูสิ มีให้เราให้เรากดไหมอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดิ เราต้องลงไปทางนั้นสินะ อ๋อ โอเค แล้วกลับทางเดิม โอเค เข้าใจแล้ว ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ ฮึบ อ่ะ อืม ค่อยๆเลื่อนลงมา วัยรุ่นใจร้อนโดดเลย อึช โอเค เสร็จไปสอง อ้าว อ่า สองแล้ว อึ๊บจุ๊บ
One more.
เหลือกันเดียว
Almost there.
ใกล้แล้วล่ะ
Once we're in, can you get us online?
In my circle,
ออนไลน์ได้ยังอืม
this is the find of the century. If I fuck it up, you can take away my hacker card.
Do you actually have a hacker card?
โอเค เรากลับที่เดิมนะฮะ
Yes, inside. Maybe I'll show it to you someday.
I'm working on it.
ตุ๊บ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 วิ่งเลยครับ วิ่ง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  ฮึบ อ่ะ ฮึบ จึ๊บ อ่ะ แมงกะไซเราอยู่นี่ อึช อืม เหิน อ่า โอเค ที่สุดท้ายแล้ว
Generators are back there. I'll just hack the gate.
อ่า camera camera ก่อน อืม ซ้าย ซ้าย อ๋อ ยกนี่ลง อ๋อ คาเมล่า นี่ไง ยกลงสิ โอเค มีคาเมล่าอีก อ่า เชื่อมต่อเข้าไปเรื่อยๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบัง มันจะบัง ไอ้นี่ไง unlock อ่า โอ้ มั่วล้วนๆเลยนะครับเนี่ย โอเค unlock ละ thank you ปัญหาคือ คือเป็นยังไงวะเนี่ย อืม unlock มาได้แล้ว หาทางขึ้นก่อน ทางขึ้น ตรงไหนมีลิฟต์ไหม ลิฟต์ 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 อืม ตรงนี้สินะ ลิฟต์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  อันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ฮะ อืม ปัญหาอีกแล้ว หาที่ปีนยังไงดี อืม ฮึบ โอเค มองไปรอบๆสิ เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องยกเคนขึ้นแล้วเราปีนป่ะเนี่ย น่าจะใช่เนี่ย เอาเอา โอ้โอ้ย อืม อาจจะเป็นอย่างที่คิดก็ได้ โอ้ย อืม อ่ะ ไม่ใช่ละ มันอันล็อกประตูตรงนี้ งั้นเราไปนี่ดีสิ โอ้โอ้ย โอ้ สภาพรถโทรมเลย เอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เราต้องหาทางเองฮะ อืม มีทางไหม ลองปีนสิ ปีนไม่ได้ อืม คาเมล่า สำรวจแล้ว ได้แค่นี้ครับ อืม เปิดไม่ได้ด้วย โอ้ ต้องใช้หมออีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไงวะ เออ อืม อืม ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ โอ้ยโอ้ย ฮึบ อืม อืม โอ้ย คิดไม่ออก <laughs> ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปีนได้ไหมเนี่ยเออปีนได้ด้วย อ่ะ ลองดู ลองดู เออชึบ อ่า โอเค อืม ทางไหนเนี่ย ปีนไม่ได้แฮะ ปึ๊บ เอ้ย ตรงนี้ปีนได้ แล้วไงอ่ะ ปีนได้แล้วไงดี โอ้ยชุบโอ้ยโอ้ยอือ มันเหมือนว่าเราต้องใช้เครนเนี่ยแหละฮะยกไปโน่น ซึ่งก็คือ เราต้องปีนนี้ ปีนนี้อ่าเข้าใจแล้วเก็ตแล้ว อืม โอเคเลื่อนมา นั่นแหละ โอเคฮึบ โอ้โห ดูเหมือนยาก โอเค สุดท้ายแล้ว อืม
Do it.
เอาละสำเร็จ Enter the bunker ฮัลโหล โอ้จุ
I found it.
ฉันเจอ แล้ว
I just heard the system come back online.
Wait for me.
รอฉันก่อน
Why?
ทำไมอ่ะ
It's perfectly safe. Nobody's been inside for years.
Because I want to see your face when the door opens.
ฉันจะเห็นหน้าเธอตอนเวลาเปิดประตูสิอืม โอเค เดี๋ยวมอไซค์มอไซค์มอไซค์ มอไซค์มอไซค์ อืม อ่า อึ๊บ โอเค use use เฮ้ย อืม มอไซค์เกะกะ โอเค use อืม อะไรนะเนี่ย ที่นอนล่ะ โอ้ทำไมมันมืด มันเกิดอะไรขึ้น หืม อ๋อเปิด เราเข้ามาที่ไหนเนี่ย โอเค search หา the power control โอ้ต้อง search อีกแล้วเนี่ย เอ๊ะ คอมพิวเตอร์ power off ที่นี่ไม่น่ามีอะไรนะ
Home sweet home.
โอ้ แฮกเลยนี่ อ้าว
See? I was right.
อ้าว ใช้ไม่ได้
DedSec would make good use of this.
เฮ้ย ตกใจโถ
Clara, we need to make a deal here. No one can know about this.
คาร่าเอ้ยทำเรา ตกใจหมด
At least until after I'm done with it.
ยิ่งห้องมืดๆอยู่
Of course.
นี่จะเป็นที่ใหม่เราใช่ไหมเนี่ย
Help me get her online.
โอเค ไปที่ power bunker นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Fingers crossed.
นี่ไง เปิดพิธี โอเค พนักงานมาแล้ว โอ้โห
Kalis!
อะพูดภาษาพูดภาษาอะไรอ่ะ อืม แจ่มเลยใช่ไหมล่ะโอ้ฝุ่นเคอะไปหน่อย
Looks like Bloom took most of the hardware, but
รู้สึกเจ๋งกว่าบ้านเราเยอะเลยนะครับ ดีแล้วที่โดนทำลาย <laughs> ใหม่
Huh?
Can we be traced from here?
This is a secure site. By design, it's untraceable, unhackable.
Yet here we are about to hack it.
ไอเดนดีใจเลยครับกูได้บ้านใหม่แล้ว
Need to know inside
คอมใหญ่กว่าเดิมด้วย
Let me see. What's special about it?
It's just a lead, that's all.
How did Damien find this?
เดวิดหาพวกนี้มันได้ยังไงเนี่ย
This is pretty well hidden. Doesn't leave any doors open.
ผมว่าที่นี่จะกลายเป็นศูนย์บัญชาการเราไปแล้วนะครับ ผม
Looks like it's coming from the Rossi Fremont district.
Viceroy territory. There. Surveillance. You can use those to get a peek inside.
อืม
Can you connect from here?
โอ้โห จอใหญ่ขนาดนั้นฉันมองไม่ไหวหรอกนะ
No, completely off the grid. This is bizarre.
Well, if I can't connect from here, I'm gonna connect at the source.
I'll have you up and running before you're back.
อ่าโอเคครับ ดูเหมือนที่นี่จะกลายเป็นบัญชาการเราน่าใช่ด้วยเห็นไหมมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะที่นี่กลายเป็นบัญชาการบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าในส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Watch Dogs part นี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ผมบอกโอ้ part นี้ไม่บู๊เลย ก็ part นี้ก็ใช้เวลาเกือบประมาณ <laughs> ยี่สิบ นาทีนะครับผมพอดีมันพอดีคนไม่เคยเล่นกว่ามันจะหาทางไปกันนะก็ต้องเราก็ต้องคิดใช้ใช้สมองอะไรเงี้ยมันจะเหมือนเป็นการว่าเราจะเราจะสนุกไปในตัวครับ วิธีแบบเหมือนแก้ puzzle อะไรครับผมเออวิธีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยยากนะครับผมยังถือว่าโอเคในระดับพอดีนะครับผมก็ไม่ได้ยากง่ายจนเกินไปนะครับผมอ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าของ Watch Dogs นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้นะกี่ part จะจบ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆแหละนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ